สวัสดีครับ เอฟ ซี กลับจากลาดพร้าวยี่สิบเอ็ดนะครับ ให้ดู <coughs> แนวรถไฟฟ้านะครับ สายสีเหลืองนะครับ นี่คือช่วง ลาดพร้าวแปดสิบสามไปซอยมหาดไทยนะครับ สถานีมหาดไทยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับช่วง เก้าโมงจะสิบโมงแล้วนะครับ สภาพการจราจรโล่งเลยนะครับช่วงนี้ พ้นชั่วโมงเร่งด่วนหรือรัดเอาไปแล้วนะครับก็จะเป็นช่วง วิ่งสบายๆนะครับ ต่อท้ายแท็กซี่เพราะว่าจะ เลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองนะครับออกไปทะลุรามคำแหงสี่สามทับหนึ่ง เดี๋ยวก็จะเข้าไปรับพัสดุ ที่สำนักงานนิติบุคคลและอาคารชุดก่อนที่จะไปที่สำนักงานนะครับ สภาพการจราจรนะครับ กรุงเทพช่วง ถนนลาดพร้าวนะครับก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยติดแล้วนะครับ อากาศอบอ้าวมากเลยนะครับน่าจะมีฝนอีกนะครับช่วงเย็นๆเหมือนทุกวันนะครับ กรุงเทพก็ยังมีฝนอยู่นะครับ นี่รถใหญ่ๆก็ออกมาวิ่งนะเก้าโมงก็จะมีรถสิบล้อรถพ่วงออกมาวิ่งแล้วนะครับ ช่วงเก้าโมงสิบโมงนะครับ จะเลี้ยวเข้าซอยนะครับไม่รู้จะทันไหมดูสี่สิบกว่าวิ รถยาวอยู่นะครับประมาณเกือบสิบกว่าคันไม่น่าจะทันนะครับ ถ้าไม่ทันก็ติดไฟแดงตรงนี้มีไฟแดงนะครับ เอฟ ซี ไฟแดงลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองถ้าใครจะเลี้ยวมาเข้าชิดขวาไว้นะครับออกจากสถานี เรียกว่าสถานีลาดพร้าวแปดสิบสามซึ่งเป็นสายสีเหลืองก็ชิด ชิดไว้นะครับ ชิดไว้แล้วก็มาเลี้ยวได้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาเลี้ยวตรงนี้นะครับ เราออกขวาขวาซ้ายสุดนะครับตัดเลี้ยวเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอถ้าถ้าอยู่เลนขวา ออกซ้ายเบี่ยงซ้ายนะเลี้ยวเข้าซอยถ้าอยู่เลนขวาก็จะที่กลับรถส่วนใหญ่ อาจจะจะไม่ทันไฟแดงเมื่อสักครู่นะถ้าถ้าถ้าแอดอยู่ข้างหลังนะ ก็ไม่ทันไฟแดงไฟเขียวไฟแดงนะต้องออกเบี่ยงทางซ้ายนิดนึง แล้วก็หักเข้าขวาเข้าซอย ตอนนี้มาถึงซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ วิ่งเข้ามาก็จะเจออพาร์ตเมนต์เห็นไหมครับ เป็นอพาร์ตเมนต์มี car care มีที่พักของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่จอดรถของศูนย์ บี เอ็ม ตรงนี้นะครับ มีมีรอพอมีป้อมเห็นไหมครับมีเจ้าที่ศูนย์ ก็จะมีเซเว่นนะครับถัดมาก็จะมีเซเว่นตรงนี้เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดใหม่ ถัดมาก็จะเป็นตลาดตลาดมุสลิมตรงนี้ตลาดสดนะครับ ขายสินค้าอาหารผลไม้ผักผลไม้เนื้อสัตว์ ถัดมาก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาพนมรุ้งนะครับสุดรสเด็ดตรงนี้ซอยร้อยสิบสอง ก็วิ่งไปเรื่อยๆ จะเจอ โรงเรียนมุสลิมก็คือ โรงเรียนศาสนานะครับ วิ่งไปอีกก็ เลี้ยวขวาไปก็จะเจอโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับ จะผ่านตรงนั้นนะครับ ระหว่างทำคลิปนะครับ ฝากดูคลิปแล้วถ้าใครยัง ไม่ได้กด Subscribe หรือติดตามก็กด Follow ด้วยนะครับ Press Follow ได้เลยนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ ช่อง <coughs> สมาชิกไม่ได้เยอะนะครับ ยังไม่ถึงร้อยนะครับ เดิมทีสมาชิกเกือบหมื่นมันหายปลิวไปนะครับ ก็เลยมาทำใหม่ ก็ไม่ได้ทำทางการเนาะลงคลิประหว่างทำงานขับรถพักผ่อนออกกำลังกาย ไปเที่ยวนะครับ เอาไว้เป็นสตอรี่ในช่องนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง <coughs> หัวโค้งนะครับ ตรงนี้จะมี ซี เจ More ด้วยเนาะในห้างในซอยนี้นี่ตรงนี้ ซี เจ More ตรงโรงเรียน อิสลามเมื่อสักครู่นะ แล้วก็ เราก็จะเลี้ยวขวาตรงแยกบ้านนาวินเฮาส์นะครับ เป็นอพาร์ตเมนต์เนาะเนี่ยจะมีร้านขายอาหาร มีร้านขายวัสดุก่อสร้าง มีร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท มีร้านขายยา มี ร้านทองเยาวราชอยู่ติดกับ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ เป็น เฟรช <coughs> เป็นโลตัสโกเฟรชนะครับมี สี่ถึง ตรงข้ามก็มีเซเว่นด้วย แยกนี้เป็นแยกทางสี่แพร่งก็ได้นะ ไม่ใช่สามแพร่งอย่างเดียวนะ เพราะว่ามีซอยตันฝั่งนี้เข้าไปเป็นซอยตัน สี่แยกไกลๆนะครับ วิ่งมาก็จะเจอเซเว่นอีกแห่งหนึ่งซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงแยก เลี้ยวขวา บ้านซอยบ้านผู้ใหญ่หวังนะครับ จะเจอเซเว่นตรงนี้ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเก่าๆโกลเด้นวิว มีรอพอเฝ้า ก็นี่ตรงนี้เซเว่นเปิดใหม่เห็นไหมครับ นี่แล้วก็มี car care ล้างมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ทันสมัยใครจะมาล้างมอเตอร์ไซค์ตรงนี้มาล้างได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ล้างมอเตอร์ไซค์ ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนี้อีกร้านหนึ่งนะ พร้อมกับขายข้าวนึ่งที่แอดมาซื้อประจำข้าวสวยข้าวนึ่งอบไอ้น้ำนะครับ เนี่ยเราซอยผู้ใหญ่หวังนะซอยนี้ ก็ <coughs> มาถึงหัวโค้งโรงเรียนบดินทร์เดชาแล้ว โครงการบ้านบดินทร์ข้างหน้าแอดเห็นไหมครับ นี่โครงการบดินทร์เดชาสิงห์ <coughs> อยู่ติดกับโรงเรียนบดินทร์เดชาเลยนะครับ โครงการบ้านบดินทร์ <coughs> เดี๋ยวแอดจะเลี้ยวเข้าที่ทำการแล้วนะครับ มีรอด ราดหน้ายอดผักบ้านบดินทร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ มีทางเข้าโครงการบ้านบดินทร์แล้วก็เซเว่นใหญ่เลย นักเรียนนักศึกษา เด็กนักเรียนชั้นมัธยมมาซื้อ โอเคนะครับ ถึงที่หมายแล้วครับสวัสดีครับ